สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวชีวิตของเราเองภาษามาจากโครงการ
เรียน
ATP ศูนย์อุดรค่ะ วันที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ ถึงวันที่เราบินแล้วค่ะ
ค่ะ
ทางโครงการก็สิมีอบรมมีตรวจสุขภาพอีกรอบค่ะพอเราฮอดญี่ปุ่นก็สิมีคนมารอรับเราอยู่สนามบิน
ค่ะ
เป็นคนจากสหกรณ์ที่เราได้งานที่เราบินมาโควิดก็ยังไม่หายเราก็ต้องทำการกักตัวอยู่ที่โรงแรมเจ็ดวันจากเจ็ดวันเราก็ต้องเข้าสหกรณ์เพื่อไปเรียนหนึ่งเดือนก่อนเข้าโรงงานบรรยากาศในห้องก็สิเต็มไปด้วยคนอินโดนีเซียเจ็ดแปดสิบคน
ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่ วันค่ะ ค่ะ
พอเราเรียนครบหนึ่งเดือนทางบริษัทก็จะมารับตัวเราเพื่อไปทำงาน
ค่ะ
งานของเราคืองานปั๊มโลหะเด้อค่ะชั่วโมงอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยน ต้องตื่นเช้าเพื่อไปทำงานทุกวันจักรยาน
ค่ะ ปัน
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อไปทำงานหลังเลิกงานว่างๆก็ออกกำลังกายเป็นบางมื้อก็จะมีที่เล็กๆแถวข้างบ้านไว้ปลูกผักไทยกินค่ะส่วนอาหารตอนเที่ยงเราก็จะทำไปกินเองทุกวันเลยเด้อค่ะ
ค่ะ เรา ค่ะ
ไผที่อยู่ไทยเฮ็ดแนวกินบ่เป็น รับรองว่ามาอยู่ญี่ปุ่นเฮ็ดแนวกินเป็นแท้ ปีแรกก็ตัดสินใจลงสอบ เอ็น ซี ค่ะผ่าน
ค่ะ
เอ็น ซี ก็ลงเรียน เอ็น สาม นำสหกรณ์ค่ะ แต่ว่าลงสอบไปสองรอบแล้วก็ยังบ่ทันได้ผ่านบ่เป็นหยังเอาใหม่ไหนคิดถึงทางบ้านก็โทรหา
วัน
และสำหรับบรรยากาศตอนเช้าในญี่ปุ่นคือดีดีบักอย่างคักเลยค่ะช่วงหน้าฝนก็สิมีกุ้งออกมาเดินเล่นตามถนน
ค่ะ
พอช่วงหน้าหนาวก็สิมีหิมะให้เล่น นี่คือไปเล่นสกีปีแรกเขาดาวที่
ไปค่ะ
ยู เอส เจ ดูตะวันตกดินที่ทะเล
ดู
ว่างๆก็ไปเดินชมวิวในนาโกย่า เดินไปเดินมาสอดตะวันแดงอยู่ญี่ปุ่นใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่ก็อย่าลืมคิดฮอดทางบ้าน
ค่ะ แดง และ
พาตัวเองไปที่ที่อยากไป ใช้ชีวิตให้มีความสุขทั้งเราและทางบ้าน มาญี่ปุ่นดียังไง
มา
มาญี่ปุ่นได้ใช้ชีวิต
ไง
ทำงาน ส่งเงินกลับบ้าน ไปเที่ยวที่อยากไปของที่อยากได้
ซื้อ
ทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำ
ได้
ไปเที่ยวที่ตัวเองไม่เคยไป ใช้ชีวิตในวัยกำลังโตให้คุ้มค่าที่สุด แต่ก็บ่ลืมที่สิเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตเจ้าของในอนาคตเด้อค่ะฝึกงานจบเราก็คิดว่าสิอยู่ต่อเก็บเงินได้สักก้อนเราก็มีธุรกิจที่อยากกลับไปเปิด
หลังจาก ถ้า
หรือไม่อย่างนั้นก็จะกลับไปต่อบริษัทลูกที่ประเทศไทย
ค่ะ
บางบริษัทเขาก็มีบริษัทลูกที่ประเทศไทย
ค่ะ
เราก็สามารถกลับไปทำงานต่อได้ค่ะ
ไทย ชีวิต
ภายในสองปีที่มาอยู่ญี่ปุ่นมันทั้งเหนื่อยและมีความสุขมากเลยค่ะส่วนนี้คือเพจโครงการที่เราเรียนมา
มัน
ส่วนใครที่สนใจเราแนะนำโครงการนี้เลยค่ะ
ค่ะ